ทำ ไอ เอฟ มาตั้งนานแล้วน้ำหนักนิ่งทำยังไงดีคะมีวิธีให้น้ำหนักไหลลงไหมออสการ์พูดเสมอว่าให้ไปปรับอาหารก่อนเพราะว่ามันง่ายที่สุดแล้วแต่หลายคนนะคะก็เขียนกลับมาว่าพี่ขาหนูปรับไม่เป็นจริงๆหนูก็ว่าหนูก็กินแบบกินดีๆแล้วพี่คำนวณแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ลงอะค่ะทำยังไงดีคะ อ้าวคุณผู้ชมเอางี้นะในคลิปนี้นะออสการ์จะบอกหัวใจหัวใจเลยถ้าคุณผู้ชมฟังคลิปนี้จนจบนะกระดาษปากกามาหรือกดแชร์ไปเลยก็ได้นะคะกดแชร์ไว้ก่อนเลยจะได้ไม่พลาดนะคะ มันจะมีอยู่ สามข้อคุณสมบัติของอาหารที่ ออสการ์จะต้อง คำนึงถึง ก่อนที่จะกินน่ะต้องมีสามข้อนี้ ถ้ามีไม่ครบจะไม่กิน แล้วมันมีเยอะมากเลยอาหารที่มันมีครบทั้งสามข้อ ข้อที่หนึ่งอาหารที่จะกินรวมถึงเครื่องดื่มด้วยนะคะ ต้อง เน้นสารอาหาร ข้อที่สอง ต้องไม่กระตุ้นความอยาก ข้อที่สาม ต้องทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ยกตัวอย่างง่ายๆเอาที่น้ำก่อน น้ำเปล่าระหว่างน้ำเปล่ากับชาที่มันใส่น้ำตาล ชานม น้ำเปล่าโอเคอาจจะมองว่าไม่ได้มีสารอาหารอะไรแต่ร่างกายเราต้องการน้ำตลอดเวลาเพราะฉะนั้นการที่เราจิบน้ำตลอดวันจะช่วยเร่ง ระบบเผาผลาญให้ทำงานเต็มสูบได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มน้ำค่ะระหว่างน้ำเปล่ากับ ชานมเย็นโอ้โหชานมเย็นเนี่ยกระตุ้นความอยาก มีสารอาหารไหมอาจจะมีอาจจะมีแคลเซียมมาจากนม มีพลังงานจากน้ำตาล แต่ แต่มันไม่เหมาะคนลดน้ำหนัก กระตุ้นความอยากกินแป๊บเดียวก็หิวแล้ว แล้วถามว่าถ้าเกิดคุณต้องการพลังงานสูงขนาดนั้นเลยเหรอ เราต้องการพลังงานสูงแบบหกร้อยแคลเลยไหมแก้วหนึ่ง มันไม่มีสารอาหารอื่นๆเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เปรียบเทียบเอ้ยงั้นเราก็ไม่กินชานมเราก็ดื่มน้ำเปล่า ระหว่างกาแฟดำกับคาปูชิโน่เย็น เหมือนกันกาแฟดำคุมหิวจริงๆทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบเผาผลาญนะคะที่คาปูชิโน่ กินแล้ว กระตุ้นความอยากไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอิ่มนานอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เลือกได้ ผัดซีอิ๊วหมูจานหนึ่งโอ้โหทั้งเส้นใหญ่หรือจะเป็นเส้นหมี่แล้วแต่น้ำมันท่วมๆเลยคุณผู้ชมมีไข่ก็จริงมีสารอาหารก็จริงอ่ะ แต่อีกอันหนึ่งเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ กับอกไก่ผัดพริกไทยดำอย่างเงี้ย เป็นออสการ์ออสการ์ก็จะเลือกกินอกไก่ผัดพริกไทยดำกับข้าวกล้องเห็นไหมคะเนี่ยเราเปรียบเทียบให้ฟังแบบเนี้ยเราเห็นภาพเลยเพราะเราเลือกกินอะไรที่มันมีสารอาหารสูงอิ่มนานและไม่กระตุ้นความอยากค่ะ